เอาบรรยากาศตี้เป๋น <coughs> แบบเอาสีตี้มันสดใสหน่อยเนาะ ออกค่อนข้างตี้จะสีชมพูสักหน่อยนึ่งนะ เพราะว่าบ่กี่วันนะ วันนี้ก็วันตี้ 14 เนาะ กุมภาพันธ์ ดังตี้บรรดาท่าน บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะ ฮู้แล้วว่าวันนี้ <laughs> เป๋นวันตี้หลายท่านหลายคนนะ รอคอยนะ รอคอยนะ หลายท่านหลายคนก็บอกว่าบ่ได้จะเถิงสักเตื้อนะ วันตี้ 14 กุมภาพันธ์ <laughs> เป๋นวันตี้สำคัญของปี้น้องคริสตศาสนิกชนก็คือวันวาเลนไทน์นะ วันแห่งความรัก ฉะนั้นก็วันนี้ก็แบ่งปั๋นนะ แบ่งปั๋นความฮักกั๋นนะ โดยเฉพาะปี้น้องตี้ยังบ่มีความฮักเตื้อนะ ก็ลองแบ่งปั๋นนะ แบ่งใจ๋กั๋น เพราะว่าปี้น้องพุทธศาสนิกชนเฮานะ ก็เพิ่งผ่านวันมาฆบูชา ซึ่งถือว่าเป๋นวันสำคัญตางพระพุทธศาสนานะ หรือว่าวันจตุรงคสันนิบาต เป๋นวันตี้พระพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเตสนา ในก๋านเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างเป๋นทางก๋าน ซึ่งโดยเฉพาะนะ สาระสำคัญนะ ในวันแสดงโอวาทปาติโมกข์ หรือว่าโอวาท หลักกำสอน ซึ่งถือว่าเป๋นหัวใจ๋พระพุทธศาสนา ตี้พระพุทธองค์ทรงประทานในวันมาฆบูชา ก็ซึ่งประกอบไปด้วยหลักก๋านสาม อุดมการณ์สี่ แล้วก็วิธีก๋านหก อุดมการณ์สามนี่เปิ้นก็คือเรื่องอุดมการณ์ตี้พระพุทธองค์ได้มอบสั่งสอน สั่งหื้อกับสาวกพุทธบริษัท หลักก๋านสามก็บอกว่า บ่ว่าก๋านบ่ทำบาปทั้งปวงนะ ได้แก่ก๋านงดเว้น ก๋านลดละเลิกอกุศลกรรมบถ 10 ตางแห่งความชั่ว บ่ว่าจะเป๋นตางก๋าย ตางวาจา แล้วก็ตางใจ๋ นี่คือก๋านบ่ทำบาปทั้งปวง ส่วนข้อตี้สองว่าก๋านทำกุศลหื้อเถิงพร้อม ได้แก่ก๋านทำความดีทุกอย่าง ซึ่งก็ได้แก่กุศลกรรมบถ 10 อย่างนะ ตังก๋าย ตังวาจา ใจ๋ แล้วก็ข้อตี้สามว่าทำจิตใจ๋หื้อผ่องใส ก๋านทำจิตใจ๋ของตนหื้อผ่องใสก็คือปราศจากนะ นิวรณ์นะ หรือว่าสิ่งตี้มันเป๋นเครื่องกีดขวางจิตขวางใจ๋นะ บ่หื้อเข้าเถิงความสงบนะ ซึ่งก็มีห้าอย่างก็คือเรื่องกามฉันทะนะ เปิงปอใจ๋ในกาม พยาบาทก็คือความอาฆาตพยาบาท ถีนมิทธะนะ ความหดหู่ ท้อแท้นะ ง่วงเหงาหาวนอน ขี้เกียจขี้คร้าน ขี้สะปะอีกนะ <laughs> แล้วก็อุทธัจจะกุกกุจจะนะ ก็คือความฟุ้งซ่าน รำคาญจิต รำคาญใจ๋ และสุดท้ายก็คือวิจิกิจฉา ความลังเล ความสงสัย ฉะนั้นสิ่งตี้เฮาจะสามารถตี้จะควบคุมนิวรณ์หรือว่าสิ่งกีดขวางจิตขวางใจ๋ในก๋านทำความดีก็คือเรื่องศีลห้านะ ก็คือกามฉันทะก็คือควบคุมด้วยศีลข้อตี้สามนะ ก๋านบ่ประพฤติผิดในกาม ความพยาบาทก็คือควบคุมด้วยศีลข้อตี้หนึ่ง ก็คือเรื่องความไม่อาฆาต บ่ฆ่าสัตว์ ก๋านบ่ฆ่าสัตว์นะ ตัดชีวิต ถีนมิทธะก็คือควบคุมด้วยศีลข้อตี้ห้า ก็คือบ่เสพสิ่งเสพติด สุรามึนเมา เครื่องดองของเมาเป๋นเหตุหื้อเกิดความประมาทในก๋านดำเนินชีวิต อุทธัจจะกุกกุจจะ ก็คือหื้อควบคุมด้วยศีลข้อตี้สอง ก็คือก๋านบ่ถือเอาสิ่งของตี้เขาบ่ได้หื้อเอามาเป๋นของตนเอง นี่เป๋นต้น แล้วก็สุดท้ายก็คือวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาก็คือหื้อควบคุมด้วยศีลข้อตี้สี่ ก็คือก๋านไม่พูดเท็จ บ่จุบ่ล่ายนะ หลักก๋านสาม ส่วนอุดมการณ์สี่นะ ก็คือเรื่องความอดทนนะ ได้แก่ความอดกลั้นบ่ทำบาปตังก๋าย ตังวาจา ตังใจ๋ ความบ่เบียดเบียนนะ ก็คือก๋านงดเว้นจากก๋านทำร้าย รบกวน หรือว่าเบียดเบียนสรรพสัตว์ต่างๆ สาม ความสงบก็ได้แก่ก๋านปฏิบัติตนให้สงบทางกาย ทางวาจา และก็ใจ๋ สุดท้ายก็คือนิพพาน ก็ได้แก่ก๋านดับตุ๊กข์ตังมวลนะ ซึ่งเป๋นเป้าหมายสูงสุดในตางพระพุทธศาสนา ตี้เกิดจากก๋านดำเนินชีวิตต๋ามมรรคมีองค์แปดนะ นี่คืออุดมการณ์สี่ แล้วก็วิธีก๋านหกนะ นี่ได้บอกหื้อพุทธสาวกว่าก๋านออกเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ย มันจะต้องมีวิธีก๋าน ก๋านกระทำ มีรูปมีแบบ ก็คือว่าอนูปวาโทนะ บ่ไปว่าร้ายใผ ผู้เผยแผ่คำสอนต้องบ่โจมตี๋ บ่นินทา ตั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง อนูปวาโท หลักวิธีก๋านตี้สองก็คืออนูปฆาโต นะ บ่ไปล้างผลาญกั๋นนะ บ่เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยก๋านฆ่า แล้วก็ต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อนูปฆาโต ส่วนข้อตี้สามบอกว่า ปาฏิโมกเขจะสังวโร ก็หื้อเหล่าสาวกตังหลายเนี่ยสำรวมในพระปาฏิโมกข์ เว้นข้อตี้ได้ตรัสห้ามไว้ และก็ทำต๋ามข้อตี้ทรงอนุญาต สี่ มัตตัญญูตาจะภัตตัสมิง รู้จักประมาณในก๋านกิ๋นก๋านใจ๊ เครื่องอุปโภคบริโภคทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ปันตัญจะ สยนาสนัง ก็คือเลือกตี้นั่งตี้นอนในตี้สงบ เพื่อหื้อตนเองเนี่ยได้มีโอกาสบำเพ็ญเพียรเต็มที่ สุดท้ายก็อธิจิตเตจะอาโยโค ประกอบความเพียรในก๋านทำใจ๋หื้อมันนิ่ง หื้อมีสมาธิอยู่เป๋นประจ๋ำสม่ำเสมอ และก็มุ่งตี้จะทำตนเนี่ยหื้อหลุดป๊นจากอาสวะกิเลสต่างๆ นี่คือหลักก๋านสาม อุดมการณ์สี่ วิธีก๋านหก นะ ตี้พระพุทธเจ้าได้แสวงโอวาทปาฏิโมกข์ไว้หื้อกับพุทธบริษัทนะ ตี้จะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนานะ ฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ก็ได้ขึ้นบทกลอนตี้เป๋นพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลตี้ 6 นะ ตี้ได้อู้เถิงเรื่องความฮัก บอกว่าความเอ๋ยความรักนะ เริ่มสมัครชั้นต้น ณ หนไหน เริ่มเพาะเมาะกลางหว่างหัวใจนะ หรือเริ่มในสมองตรองจงดีนะ แรกจะเกิดเป๋นไฉนใครรู้บ้าง อย่าอำพรางตอบสำนวนให้ควรที่ ใครถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงราตรีนะ ผู้ใดมีคำตอบขอบใจเอ่ย นะ บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม มีคำตอบหรือยัง ขอบคุณอนุโมทนา ช.กิตติปัญโญ <laughs> ธรรมะลุ่มน้ำปิง ตี้ติดต๋ามทางยูทูบนะ ฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนอะนะ ก็สามารถตี้จะหื้อก๋านสนับสนุน หื้อกำลังใจ๋นะ กับช่องธรรมะเป๋นทีม ทีวีออนไลน์นะ ตี้เฮาได้มีก๋านเผยแผ่ ทุกเจ๊านะ เวลาตั้งแต่ 7 โมงเจ๊าจ๋นเถิง 7 โมงเกิ่งนะ ซึ่งก็มีบรรดาคณะครูบาอาจ๋ารย์ต่างๆ นะ ได้นำทยอยหมุนเวียนเปลี่ยนกั๋นนะ ต๋อนนี้ก็เต็มอัตราศึก <laughs> วันละสองรูปนะ วันละสองรูปนะ สัปดาห์ตี้ 1 ก็เป๋นสัปดาห์ตี้ 3 กู้กั๋น สัปดาห์ตี้ 2 ก็เป๋นกับสัปดาห์ตี้ว่า เอ๊ะ จะได้จัดวันไหนพ่องนะ ฉะนั้นก็ต้องขอบคุณนะ อนุโมทนาทุกๆ ท่านนะ อย่างสัปดาห์ตี้ 1 นี้ก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะ ก็มีท่านอาจารย์พระวินัยธร กล้าธรรม โชติสิปโป แต่ก่อนนี้อยู่ประธานสงฆ์ธุดงคสถาน ต๋อนนี้เปิ้นธุดงคสถานนครสวรรค์นะ ปฏิบัติศาสนกิจตี้จังหวัดนครสวรรค์ <laughs> ส่วนรูปตี้ 2 นี่ก็พระใบฎีกาไกรสร กิตติเวที วันอังคาร ก็ตะวานี้ก็ได้ไปตี้วัดตาไคร้ ตาไคร้นี่ก็ ตะวานี่ก็ปอยหลวง <coughs> ปอยหลวงนะ ตั้งแต่วันตี้ 13 มาเถิงวันตี้ 16 แต่บอกว่าอาจ๋ารย์ครับ ว่าวันตี้ 16 ถ้าว่างอย่าไปลืมเน่อนะ ก๋างคืนมีต่ายอรทัย นักร้องจื้อดัง มาทำก๋านแสดงนะ ตี้วัดตาไคร้ ตำบลแม่สา อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่นะ ฉะนั้นก็ฝากบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมตี้อยู่ใก้ๆ ก็ไปเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคุณโยมต่ายอรทัยด้วยเน่อนะ นี่ก็ลูกศิษย์ของนั่นอาจ๋ารย์ไกรสร กิตติเวที วัดตาไคร้ของตุ๊ลุงสอนเนาะ แล้วก็วันพุธนั้นก็จะเป๋นพระอาจ๋ารย์อธิการรณชัยนะ รณัญชโยนะ วันพัดก็เป๋นท่านอาจ๋ารย์พระครูสุชาติธรรมวุฒิเนาะ วันศุกร์ ความจริงวันนี้ก็ท่านอาจ๋ารย์พระมหาจิตรการอภิปุญโญนะ เจ้าคณะอำเภอภูซางนะ จังหวัดพะเยา วันเสาร์นั่นก็พระครูสถิตธรรมวิพัฒน์ บ่ฮู้ว่าหายไข้หรือยัง <laughs> วันนี้ช่วงนี้นักจัดรายการของเฮาเนี่ยก็จะมีตั้งภารกิจภารกิจนะ จะหนักสักหน่อยนึ่งนะ เพราะว่าปี้น้องจาวบ้าน พุทธศาสนิกชน หัววัดหัววาต่างๆ เปิ้นก็มักจะเป๋นเรื่องปอยหลวง มีตึงงานขาวดำ งานอวมงคล งานมงคลเนี่ยต่างๆ นี่นะ ปอยหลวงนี่ก็เป๋นมงคลเนอะ แล้วก็งานอวมงคลพ่องนะ อย่างมีตึงขาวดำนะ พระราชทานเพลิงศพพ่อง อย่างพ่องต่างๆ นะ อย่างจะวันนี้ก็เช่นเดียวกั๋น ในเจ๊านี้ก็จะไปอันตี้โฮงเฮียนวัฒโนทัยพายัพนะ ออกจากรายการแล้ว เพราะว่านักเรียนลูกๆ ฟ้าขาว โฮงเฮียนวัฒโนทัยพายัพปี๋นี้เปิ้นมีความประสงค์ว่า เอ๊ะ วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักของปี้น้องจาวคริสต์ แล้วก็ตรงกับ วันมาฆบูชา ตรงช่วงเทศกาลวันมาฆบูชาของเฮาเนี่ยนะ ซึ่งก็เป๋นเรื่องความฮักเช่นเดียวกั๋นนะ ซึ่งก็จะเยียะจาใดดีนะ ซึ่งวันนี้เฮาก็ตั้งหัวข้อว่า เอ๊ะ วันวาเลนไทน์ยุคใหม่เนี่ย จะอย่างไรดี จะทำจาใดดีนะ จะอย่างไรดีนะ ฉะนั้นก็คืนนี้ก็ตั้งใจ๋ไว้ว่าจะนำลูกๆ นะ ยุวชน เยาวชน ตังฟ้าขาวพ่อง ตังทาเหนือพ่องนะ ได้อู้กับท่านอาจารย์ดอกเตอร์กิติศักดิ์ ชัยนะ นะ ผู้อำนวยการเฮียนว่า เฮาอยากจะหันมุมมองของเด็กละอ่อนรุ่นใหม่เนี่ย ในวัน อย่างวันวาเลนไทน์ วันมาฆบูชาเนี่ย เขามีความคิดจาใดพ่อง อะไรทำไม ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ผลเป๋นจาใดพ่อง อี้นะ อยากจะหันมุมมองของเด็กละอ่อน เพื่อเฮาจะต้องก๋านตี้สอนลูกๆ หลานๆ เฮาเนี่ย ให้รู้จักคิดก่อนทำ บ่ใจ้ทำแล้วมาคิดอี้นะ ฉะนั้นคืนเนี้ย คืนนี้เฮาก็จะอู้กั๋นนะ อู้กั๋น แต่หลังจากตี้เสร็จจากฮับผ้าป่าวันแห่งความรักตี้โฮงเฮียนวัฒโนไทยพายัพแล้ว พระครูโสภณปริยัติก็จะเดินตางไปปู๊นนะ ไปตี้อำเภอแม่สาย ไปแม่สาย ไปธุระภารกิจกำนึ่ง เสวนาเกี่ยวกับพระสงฆ์เครือข่าย เสร็จแล้วก็จะไปตี้เจียงแสน เจียงแสนก็ไปตี้วัดพระธาตุผาเงานะ วันพูกนี้ก็อายุวัฒนมงคลนะ 67 ปี๋นะ หลวงป้อพระราชวชิรคณีนะ หลวงป้อเจ้าคณะจังหวัดเจียงฮายนะ ซึ่งวันพูกนี้เปิ้นก็จะมีพิธีสืบจะต๋า 67 ปี๋นะ หนุ่มน้อย 67 ปี๋ <laughs> แล้วก็ถือโอกาสทำบุญนะ ตึงพระราชาคณะจันทราชนะ ตี้พระราชวชิรคณีนะ ซึ่งหลวงป้อก็เป๋นคณะกรรมการโครงการบุญบ้านรักษาศีลห้า ซึ่งก็เมตต๋านะ พระครูโสภณปริยัติได้ดีตลอดมาในฐานะตี้เป๋นเลขานุการคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านะ ฉะนั้นก็คณะครูบาอาจ๋ารย์นะก็จะหื้อความเมตต๋านะ แล้วก็วัน อย่างก็ วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์นี่ก็ท่านอาจารย์มหาสกุล ประสาทนิโยนะ นี่สัปดาห์ตี้ 1 แล้วก็ไปสัปดาห์ตี้ 2 นี่ก็จะเป๋นท่าน วันจันทร์นี่ก็ท่านอาจารย์พระมหาอนุวัฒน์ ทิตเมธีนะ นี่วัดหนองปลาขอนะ หลังจากบอกว่า หลวงป้อครับ ตั้งแต่ไปจีน 12 ปันนานี่ ปะโธ่ กลับมาฮู้สึกว่าร่างก๋ายผมบ่พร้อมเตื้ออี้นะ <laughs> ไอฮอกอะแคกมีเสลดนักสักหน่อยส่วนมาก แต่ว่านี่ก็ไปตี้ต้าไคร้แล้วก็ไปสันโป่งงาม แต่ว่านี่นะ ไปสันโป่งงามก็อู้กับหลวงป้อคุยถามว่าฮู้สึกว่าไอแล้วมันมีเสลดนะ บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ฉะนั้นก็อากาศนะ ตี้ปี๋นี้ตางรัฐบาลเฮาก็ได้เน้นเรื่อง PM 2.5 ห้ามเผา ห้ามอย่างต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ป้อแม่ปี้น้องจะต้องนึกถึงเรื่องสุขภาพด้วยเนอะนะ เพราะในปัจจุบันเนี่ย มนุษย์คนเฮาจะมีปัญหาเรื่องปอด เรื่องปอดเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องอากาศอย่างต่างๆ เข้ามานะ ฉะนั้นก็จ้วยกั๋นเนอะนะ จะไปฟั่งจุดฟืนจุดไฟอย่างเตี้ย เผาอ้างหั้นอ้างนี่เตี้ย เพราะว่าจ๋ำเป๋นตี้เฮาจะต้องเอาเรื่องสุขภาพของคนเฮามาก่อน เพราะว่า รัฐบาลเฮานี่เสียแง่ค่างบประมาณในก๋านฮักษาสุขภาพปี้น้องประชาชนคนไทย ใจ๊งบประมาณเยอะมากๆ นะ เยอะมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะในวันตี้ 19 กับ 20 นะ ตี้โรงพยาบาลประสาทเจียงใหม่เนี่ย ตะกี้ก็คุณหมออ้อม <laughs> คุณหมออ้อมก็โทรมาว่าอาจ๋ารย์ขาอยู่เนาะ จ้วยอันไปเป๋นอันพิธีกร <laughs> เปิดไอ้พิธีกรในงานโครงการพัฒนากุฏิชีวาภิบาลนะ เพื่อดูแลสุขภาพพระสงฆ์อาพาธนะ ตี้ในวันตี้ 19 กับวันตี้ 20 นะ ซึ่งก็จะมีผู้อำนวยการนายแพทย์ดุลสุขนะ ดุลสุข พงษ์นิกรนะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประสาทเจียงใหม่นะ ก็เปิ้นก็จะจัดกิจกรรมโครงการพัฒนากุฏิชีวาภิบาลนะ เพื่อดูแลสุขภาพพระสงฆ์นะ โครงการพระเข้มแข็งวัดมั่นคงชุมชนเป็นสุขนะ ในวันตี้ 19 20 ก็จะไปจ้วยเปิ้นอยู่นะ เพราะว่าวันตี้ 19 ก็ไปตี้โรงพยาบาลประสาทเจียงใหม่ แล้วก็เสร็จแล้วก็บ่ายๆ ก็จะไปตี้วัดลัทธิวันพระนอนขอนตาลนะ เพราะว่าท่านอาจารย์เจ้าคุณพระวิสุทธิวัชราภรณ์นะ ประธานโครงการมูลนิธิ 1016 เพื่อการกุศลนะ เปิ้นก็ได้ฮับดุษฎีกิตติมศักดิ์นะ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะ ปรัชญา สาขาสิ่งแวดล้อมนะ เปิ้นก็จะจัดต้อนฮับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะ ในช่วงเวลาบ่าย 2 โมงเนี่ย แต่ว่าอู้กั๋นแต่ว่านี่นะ ฉะนั้นก็เสร็จจากตี้งานตี้โรงพยาบาลประสาทเจียงใหม่แล้วก็บ่ายๆ ก็จะไปแสดงมุทิตาเปิ้นนะ เพราะว่าเปิ้นก็ได้สนับสนุนจ้องธรรมะเป๋นทีมทีวีออนไลน์เฮาปี๋นึ่ง มูลนิธิ 1016 นี่ก็ปี๋ละ 18,000 บาทเน่อบรรดาท่านผู้ฟังตังหลายนะ ตี้ปี้น้องพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัทต่างๆ ได้ฮับฟังนานาสาระธรรมะต่างๆ นี่นะ เพราะว่าทุกอย่างในโลกนี้มันบ่มีอะหยังฟรี บรรดาท่านผู้ฟังตังหลายนะ ก็จะต้องมีก๋านลงทุน อย่างตี้เฮาลงทุนนี่ก็เพื่อตี้ต้องก๋านบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะ ซึ่งก็คือก๋านเรื่องมอบความรักให้พุทธบริษัทเช่นเดียวกั๋นนะ ความฮักความปรารถนาดีนะ หื้อกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้นแล้วก็เสร็จจากงานวันตี้ 15 แล้วก็วันตี้ 16 วันตี้ 16 ประชาสัมพันธ์หน่อยก่อนเต๊อะเนาะ <laughs> นี่ก็อันวัดจ๊างก๊ำ ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่นะ ก็จะทำบุญปอยหลวง โฮงหลวงพระพุทธเจ้าทองทิพย์นะ เป๋นพระกู้บ้านกู้เมือง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะ ตี้วัดจ๊างค้ำ ตำบลต้าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็มีท่าน สมชาย วงศ์สวัสดิ์ ท่านเยาวภา วงศ์สวัสดิ์นะ พร้อมตึงคณะสงฆ์คณะศรัทธานะ เปิ้นก็เป๋นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะ ฉะนั้นก็เจิญจวนปี้น้องบรรดาพุทธศาสนิกชนนะ ไปฮ่วมงานในวันอาทิตย์ตี้ 16 กุมภาพันธ์ แรม 4 ค่ำเดือน 5 เหนือ เวลา 9 โมง 49 นาทีนะ เริ่มประกอบพิธีกรรมตี้วัดจ๊างก๊ำเวียงกุมกาม ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็นี่ก็ตุ๊ลุงอัน ตุ๊ลุงเมืองลัง อู้เถิงเมืองลัง แต่ว่านี่ก็อันมีพิธีพระราชทานเพลิงศพป้อครูสมบูรณ์ กันทปานะ ซึ่งเป๋นอุบาสกนะ ตี้หื้อก๋านสนับสนุนคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ด้วยดีตลอดมานะ เปิ้นกู้กับแม่ครูบัวชุม ซึ่งก็ได้เป๋นเจ้า ถวายตี้ดินตี้สำนักปฏิบัติธรรมนานาชาติศรีวังทานนะ ซึ่งต๋อนนี้เปิ้นก็ได้เสียชีวิต แล้วก็มีพิธีส่งสการตานคาบตะวาละเนาะ ตะวานี้นะ ฉะนั้นก็นี่ก็เป๋นคู่รักแหมคู่นึ่งนะ ตี้น่ายกย่องนะ ป้อครูสมบูรณ์ แม่ครูบัวชุม กันทปานะ ถึงแม้แม่ครูบัวชุมเปิ้นจะไปก่อน เป๋น 10 กว่าปี๋ก่อนนะ แต่เปิ้นก็ทำ ก็เป๋นอนุสาวรีย์แห่งความรักของเปิ้นนี่นะ เปิ้นก็สร้างกู่ตี้เก็บอัฐิกระดูกไว้นะ ตี้สำนักปฏิบัติธรรมศรีวังทานนะ ก็เก็บอันกระดูกอัฐิแม่ครูบัวชุม กันทปาไว้ปู๊นก่อนนะ แล้วก็อันป้อครูก็เผาสรีระร่าง แล้วก็คงจะเก็บอัฐิไปไว้กู้กั๋นหั้นนะ เนี่ยเป๋นอนุสาวรีย์สร้างตี้เก็บกระดูกกู้กั๋น ฉะนั้นก็นี่ก็เป๋นคู่รักแหมคู่นึ่งนะ ตี้ <laughs> บ่มีวันเสื่อมสลาย บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ถ้ามีโอกาสไปปฏิบัติธรรมนะ ตี้สำนักปฏิบัติธรรมนานาชาติ มจร เขตเชียงใหม่ วัดบ้านศรี ไปผ่อเด้อ <laughs> ป้อครูสมบูรณ์กับแม่ครูบัวชุม กันทปา นี่ก็เป๋นคู่รักชั่วนิรันดร์แหมกู้นึ่งนะ ตี้เป๋นต้นแบบนะ เปิ้นก็มอบความฮักหื้อลูกหื้อหลาน อย่างแม่ครูพันนีพ่อง อะหยังต่างๆ เหล่านี้นะ นี่ก็ถือว่าเป๋นคนต้นแบบของเมืองเจียงใหม่ของเฮา แหมครอบครัวนึ่งนะ ตี้หื้อก๋านสนับสนุน แล้วก็จ้วยสาธารณะสังคมต่างๆ ด้วยดีตลอดมา โดยเฉพาะเรื่องก๋านศึกษาต่างๆ นี่ก็ นี่ครอบครัวนี่ก็สนับสนุนนะ แล้วก็โดยเฉพาะอู้เถิงเมืองลังนะ ป้อครูสมบูรณ์นี่ก็เป๋นศรัทธาวัดเมืองลังนะ พอดีเจ้าอาวาสวัดเมืองลังก็ได้มรณภาพนะ ไปหลายเดือนละนะ นี่ก็ ท่านตุ๊ลุงพระครูผาสุกสุภการ ตะวานี้ก็อู้เถิงกับพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนกับท่านอาจารย์ประดิษฐ์จากสันกำแปง บอกว่า เอ๊ะ ในฐานะตี้เป๋นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเจียงใหม่เนี่ยนะ เฮาจะมอบความฮักหื้อตุ๊ลุงจาใดดีนะ ตุ๊ลุงก็จากหมู่เฮาไปแล้วนะ ฉะนั้นก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูผาสุกสุภการ อดีตเจ้าคณะตำบลจ๊างเผือกป่าตัน อดีตเจ้าอาวาสวัดเมืองลังในวันอาทิตย์ตี้ 23 กุมภาพันธ์ ฉะนั้นก็บอกว่า เอ๊ะ วันตี้ 22 คืนตี้ 22 เฮาปากั๋นฮ่วมเป๋นเจ้าภาพกั๋นนะ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเจียงใหม่ พร้อมตึงครูพระสอนศีลธรรมจังหวัดเจียงใหม่ เพราะตุ๊ลุงก็เป๋นครูพระสอนศีลธรรมเช่นเดียวกั๋นนะ ฉะนั้นก็เลยอู้กับท่านอาจารย์ประดิษฐ์ แล้วก็ท่านอาจารย์พระมหาธีรวัฒน์ หรือว่าปลัดธีรวัฒน์นะ ตี้วัดสันโป่งงามตะวานี่นะ ก็อู้กั๋นไว้นะ เพราะว่าคนเฮาก็เนี่ย อยู่ก็เลี้ยงก๋าย ต๋ายก็เลี้ยงวิญญาณนะ นี่ก็คือความฮักตี้ยั่งยืน ตี้ความฮักความปรารถนาดีตี้เฮามีหื้อต่อกั๋น ฉะนั้นบรรดาท่านผู้ฟังตังหลายนะ อู้หลาย อู้หลาย เหลือเวลาแหมน้อยด้วยแต่ <laughs> ในช่วงนี้ไปตี้โครงการอบรมบาลีก่อนสอบของคณะสงฆ์ภาค 7 นะ คือจังหวัดเจียงใหม่ ลำปูน แม่ฮ่องสอน ก็ตี้วัดดอยสัพพัญญู ตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จังหวัดเจียงใหม่นะ ฉะนั้นก็จะมีก๋านสอบในก็วันตี้ อะหยังก็ 22 23 21 22 23 เนาะ นี่ก็จะสอบนักไอ้บาลี จังหวัดเจียงใหม่เฮาก็มีสามสนามสอบ สนามสอบตี้ 1 ก็ตี้วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร สนามสอบตี้ 2 ก็ตี้วัดต้าตอน อำเภอแม่อาย แล้วสนามตี้ 3 ก็ตี้วัดพระธาตุศรีจอมตอง อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่นะ ฉะนั้นก็อู้หลาย อู้หลายก็ <laughs> จะไปเรื่องความฮักในแง่ของธรรมะ <laughs> ความฮักในเจิงธรรมะ ก็โดยเฉพาะในหลักธรรมของเฮานี่ง่ายๆ บรรดาท่านผู้ฟังตังหลาย ก็คือเรื่องพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ก็คือเรื่องเมตตานะ กรุณา มุทิตา อุเบกขานะ ซึ่งก็เป๋นความยินดี หลักธรรมในตางพุทธศาสนาตี้อยากหันคนตี้เฮาฮัก คนตี้เฮาปรารถนาดีตี้ได้ เฮามีความยินดีตี้ได้หันคนตี้เฮาฮัก มีความสุข แล้วก็โดยเฉพาะนะ เฮามีความเมตตา ความเข้าใจ๋ เมื่อตี้เขามีความตุ๊กข์ เฮาก็อยากจะหื้อป๊นตุ๊กข์นั่นเอง ฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังตังหลายก็นำไปประยุกต์ใจ๊ไปบอกว่า ปิยเต ชายเต โสโก นะ ตี้ใดมีฮัก ตี้นั่นก็มีตุ๊กข์ มีความโศโก นี่ความโศกก็แล้วกั๋นเนาะ แปลความโศกก็แล้วกั๋น ปิยโต ชายเต โสโก นะ เจ๊านี้ฝากบาลีไว้เด้อนะ เนื่องจากวันความฮัก สัปดาห์ส่งเสริมวันมาฆบูชาของเฮา ปิยโต ชายเต โสโก ตี้ใดมีฮัก ตี้นั้นมีความเศร้าโศกนะ ฉะนั้นก็ในเจ๊าวันนี้ก็เดี๋ยวออกรายก๋านแล้วก็จะไปตี้โฮงเฮียนวัฒโนทัยพายัพนะ ฉะนั้นก็ ผ้าป่าวันแห่งความรักนะ ตี้บรรดาลูกฟ้าขาวเฮาก็จะได้ร่วมก๋ำลัง ตั้งจิตตั้งใจ๋ ตึงก๋ำลังทรัพย์นะ เพื่อตี้จะร่วมกั๋นสร้างมหาศาลา ในเป๋นสถานตี้จัดกิจกรรมบำเพ็ญความดีของลูกๆ ฟ้าขาวตี้โฮงเฮียนวัฒโนทัยพายัพนะ ฉะนั้นวันนี้ก็เป๋นผ้าป่ากองย่อมๆ เป๋นผ้าป่าแห่งความรักของนักเรียนจั๊น ม.1 เถิง ม.6 นะ แล้วก็วันตี้ 25 เนี่ย ได้ยินท่านพิพัฒน์ สายสอนบอกว่าวันตี้ 25 จะเอาใหญ่ท่านอาจ๋ารย์นี่นะ ฉะนั้นก็เจิญจวนปี้น้องพุทธศาสนิกชนนะ ศิษย์เก่า ศิษย์ใหม่ ศิษย์ใหญ่ ศิษย์น้อยฟ้าขาว หรือว่าผู้ตี้มีใจ๋เป๋นบุญเป๋นกุศลนะ เศรษฐีใจ๋บุญ นายทุนใจ๋ใหญ่นะ ตี้อยากจะฮ่วมกับลูกฟ้าขาว โฮงเฮียนวัฒโนทัยพายัพในก๋านสร้างศาลา มหาศาลา หื้อลูกๆ เฮาใจ๊ในก๋านสร้างคุณงามความดีตี้โฮงเฮียนวัฒโนทัยพายัพ ก็วันตี้ 25 เด้อนะ 25 ตี้จะเถิงเนี่ย ร่วมทอดผ้าป่า เพื่อระดมทุนในก๋านจัดสร้างมหาศาลาต่อไปนะ ฉะนั้นก็ในเจ๊านี้ก็เวลาหมด หมดเวลานะ ขอนำรายการจากบรรดาท่านผู้ฟังไปก่อนเนาะ แล้วก็มื้อแลงเฮาก็มาพบกั๋นใหม่ในหัวข้อว่าวันวาเลนไทน์ยุคใหม่อย่างไรดีนะ กับบรรดาลูกๆ ฟ้าขาว แล้วก็ตี้ทาเหนือ โดยเฉพาะมีท่านอาจารย์ดอกเตอร์กิตติศักดิ์ ชัยนะนะ นี่ก็ศิษย์เอกนะ นี่ก็ <laughs> เป๋นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทาเหนือ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมาร่วมสนทนากั๋น ใผตี้มีความสนใจ๋จะร่วมสนทนาก็อย่าลืมคืนนี้นะ แต่คงจะปู๊นอะไปออกรายการตี้อำเภอเจียงแสน วัดผาเงา อำเภอเจียงแสน จังหวัดเจียงฮายปู๊นนะ ฉะนั้นก็ขอหื้อบรรดาท่านผู้ฟังทุกท่านทุกผู้ทุกคนกิ๋นข้าวลำน้ำแหลวเด้อ สำหรับในเจ๊านี้ก็ขอกล่าวว่าธรรมะรับอรุณสวัสดี ขอเจริญพร